เต้วณฐพรเผยภาพลุคล่าสุดแต่งแบบนี้แทบจำไม่ได้ เรียกได้ว่าตอนนี้หัวใจกำลัง in love หนักมากเลยล่ะค่ะสำหรับคู่รักข้าวใหม่ปลามัน ที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆอย่างเต้วณฐพรเตมีรัก และไฮโซปนัยพรประภา และเป็นที่ทราบกันดีว่าหลังจากที่ทั้งคู่เปิดตัวคบหากันนั้น ก็ดูเหมือนจะหวานกันแบบหนักมาก น้ำตาลยังอายเลยล่ะค่ะ แถมหลายๆคนยังเห็นแต้วในลุคเซ็กซี่แซ่บๆอีกด้วย และล่าสุดในอินสตาแกรมของเต้วณฐพร เธอได้โพสต์ภาพของตัวเอง แต่งตัวจัดเต็มทั้งหน้าและผม cover เป็นครูเอลล่า ตัวร้ายจากดิสนีย์บอกเลยว่างานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนๆ ถึงกับฮือฮาหนักมาก พร้อมคอมเมนต์ใต้โพสต์กันอย่างรัวๆเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดีค่ะ สวยแซ่บมาก น้องสวยมาก พี่แต้วน่ารักจังเลย มีเด็กๆด้วย แต้วสวยน่ารัก